อยากจะกอกเลยฟานใส่น้ำมันมะกอกเหรอใครให้ทำแบบนั้นวะ I'm home. Hi, sweetie. I'm home. สวัสดีค่ะ เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้เหลือเวลาไม่เยอะเลยที่จะมานั่งทำกับข้าวให้ทุกคนกินเนาะ เพิ่งกลับมาเหรอทำไมมีไมค์เหรอ อ๋อ เพราะพี่ dedicate มากเลยเนี่ย พี่นั่งอยู่ในรถพี่ก็แบบว่าปลั๊กทุกอย่างเลย เพราะพี่รู้ว่าเราไม่มีเวลาเยอะนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยมาก ทำงานเสร็จรีบกลับบ้านมาแล้วก็ต้องหาเมนูทำอะไรให้ที่บ้านกินนะคะ ทั้งสามีและลูกๆนะคะ วันนี้ก็เลยมีเมนูที่จะแนะนำกับรายการ Homemade Story นะคะ ก็คือพาสต้านะคะ เราจะทำสปาเกตตี้กับ spicy prawn sauce ก็คือซอส tomato ที่จะมีกุ้งด้วยนะคะ อยู่ข้างใน แล้วก็จะออกเผ็ดๆนิดนึง แต่สำหรับเด็กเนี่ยปกติเราจะแยกเพื่อที่จะทำให้เผ็ดให้เขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในครัวกันนะคะ Come on, let's go. โอเคค่ะ เราก่อนอื่นนะคะ เราตั้งอยู่ 2 เตานะคะ เตาแรกเนี่ย ก่อนที่จะเริ่มทำซอส เราต้องมาต้มน้ำพาสต้าก่อนนะคะ อย่างที่แอนบอกคือเป็นเมนูที่แบบทำได้ไวที่สุดที่บ้านนะคะ ก็คือเราระหว่างที่เราต้มน้ำที่ใส่เกลือสำหรับต้มเส้นพาสต้าค่ะ เราก็มาทำซอสได้นะคะ ตั้งไฟ อันนี้เรารอให้น้ำต้มเดือดแล้วเราค่อยใส่เส้น ระหว่างนี้เราก็จะมาทำซอส spicy prawn ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยค่ะแอนมี item ใหม่ในครัวนะคะ คือกระทะ Korea King นะคะ กระทะเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยถ่ายรูปสวยตอนทำกับข้าวเนี่ยแอนชอบมากเพราะว่าไซส์เนี่ยจะใหญ่เหมาะสมกับการทำซอสพาสต้าเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เขามีแถมตะหลิวให้แอนด้วยนะคะ ด้ามก็คือด้ามทุกอย่างก็คือ ทนความร้อนได้ดีมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้ทั้งทำซอส หรือว่าเราจะทำผัดข้าวผัดอะไรเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าเตาเองเนี่ยตรง เนื้อที่เขาใช้ตรงเนี้ยมันจะทำให้อาหารไม่ติดนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ ในแง่ของราคาเนี่ยถ้าเราดูจาก value ที่เราได้เนี่ยนะคะที่มันใช้ได้สำหรับทุกเมนูเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ยังไงใครสนใจก็คือจะดูได้ที่ลิงก์ข้อมูลด้านใต้เลยนะคะทีนี้ก่อนอื่นนะคะที่เราจะมาทำซอสเนี่ยแอนเดรียจะเปิดไฟตั้งไฟของตัวเตานี้ก่อนนะคะ ไฟไม่ต้องสูงมากนะคะ ใส่น้ำมัน ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียม เมนู spicy prawn อันนี้เนี่ยแอนดรูจะชอบใส่ไส้กรอกที่ออกเผ็ดๆด้วยนะคะ คือหลายๆคนอาจจะรู้จักโชริโซก็คือไส้กรอกสเปนที่มันออกเผ็ดๆนิดนึง แต่ว่าคือเราก็ใช้อย่างอื่นก็ได้แอนดรูไปเจอไส้กรอกนี้ที่ออกเผ็ดๆเหมือนกัน เขาเรียกว่า Hungarian sausage นะคะ คือเพื่อเพิ่มแบบกลิ่นรส smoky เข้าไปด้วยแอนดรูก็เลยชอบใช้ แค่สังเกตว่าเมนูแบบกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเข้ากันกับไส้กรอกได้ค่อนข้างดี อันนี้เขาเรียกอะไรอะพริก แห้ง พริกแห้ง นะคะ ผัดเข้าไปก่อนนะคะ นอกจากพริกแห้งแอนเราก็จะใส่พริกป่นด้วย จริงแล้วแอนเราชอบอันที่มันเป็นที่เห็นเป็นเม็ดๆมากกว่านี้ แต่ว่าเราไม่มีติดบ้านเนาะแอนเราก็ใช้พริกป่น แค่นี้ก็หอมแล้วอะ ใส่เข้าไป ใส่พริกเยอะขนาดนี้คือลูกๆไม่กินนะคะ คือแค่ แอนดรูกับสามีกิน
พี่แอนเดียสามารถใช้มือจับพริกป่นได้เลยอะค่ะ
ใช่ ถ้าพี่ไม่จะจับตาอีกรอบ พี่ก็จะโอเค
ได้หมด
เนี่ยใส่ไส้กรอก จะบอกไอ้กลับมาเรื่องไอ้พริกป่นใช้นิ้วกับไอ้พริกไทยที่ใช้นิ้วเนี่ย คือพี่จะเรียกว่า cooking by feeling เพราะว่าด้วยแบบ การสัมผัสอ่ะเราจะรู้บางทีอ่ะคนมาขอสูตรอ่ะ กับอาหารเองอ่ะยากอ่ะเพราะว่าพี่ก็จะใส่ด้วยความรู้สึกพี่ก็จะจับเองอ่ะแบบ จับกี่พินช์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หอมมาก
หอมเผ็ดมากเจมกินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
ได้สิฝึกไว้
ใช่ต้องฝึกไว้คราวนี้ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยคือแอนดรูซื้อติดบ้านไว้ค่อนข้างเยอะนะคะแบบตัวซอสสมูทตี้ที่เป็น paste หรือเป็น puree หรือว่าเป็นกระป๋องก็ได้เนี่ยค่ะทำพาสต้าอร่อยแล้วง่ายด้วย แล้วเราก็ปรุงรสอะไรต่างๆเพราะว่าอันนี้มันก็คือเป็นเพียงแบบไอ้มะเขือเทศที่เขาต้มไว้แล้วก็เอามา บดแล้วก็ใส่ขวด โอเค เดี๋ยวจะใส่ไวน์เข้าไปด้วย อยากจะกรอกเลย ใส่นิดเดียวก็พอ เพราะว่าทุกคนรู้ว่าเราชอบเอาไปกินมากกว่า โอเคค่ะ โอเคขอปิดฝาพักหนึ่งนะคะ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่เราชอบใช้ตะหลิวไม้เพราะว่าเราก็จะตั้ง มันได้ ตั้งฝาได้โอ้ยเดี๋ยวนะ หาก่อนอันนี้จะสั้นนิดนึง โอเคได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้ชิมเอาขนาดตอนใส่ไวน์เนี่ยเรารู้เลยว่าแบบมันไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเพราะมันกลมกล่อมของมันเองแล้วอะไวน์บวกซอสมะเขือเทศ แล้วก็กลิ่น smoky รสของไส้กรอกก็เริ่มเข้าไปผสมดีกับซอสแล้วล่ะค่ะ อยากให้ซอสมันเดือดก่อน แล้วสุดท้ายเลยอะเราจะใส่กุ้งเข้าไปแล้วก็ปิดฝาอีก แต่อันนี้เราก็ให้มันเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องรอเส้นพาสต้าต้ม คราวนี้นะคะ ซอสมันเคี่ยวค่อนข้างได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่กุ้งแล้วเราจะใส่ไวน์เข้าไปอีกรอบนึงแล้วปิดฝานะคะ กุ้งเนี่ยเราเก็บทั้งเปลือกเลยเพราะว่าเราอยากให้มันแบบหอม หอมทะลักตัวกุ้งออกมาไปในซอสเลย ไม่เคยเกรงใจใครเลย เพราะว่าเราชอบกุ้ง ชอบมากกว่าสามี สามีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเมน
นึกว่าชอบกุ้งมากกว่าสามี
แต่แค่คนนิดนึงนะ ให้ซอสมันทั่วถึงนะคะ แล้วก็จะปิดไว้ ปิดฝาจะได้ไหมรอบนี้ เป็นการเหมือน balance ฝา โอเค รอให้กุ้งสุก 10 นาทีนะคะ แล้วก็กุ้งมันก็น่าจะสุกแล้ว แล้วเราก็จะปิดไฟไว้ รอเส้นให้เสร็จ เราก็ค่อยเปิดไฟมาคลุกพร้อมเส้นอีกทีนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ระหว่างที่เราพักซอสปิดไฟซอสนะคะ น้ำพาสต้าก็เดือดแล้ว เราจะใส่เส้นเพื่อที่จะต้มเส้นสปาเกตตี้ 8 นาทีนะคะ บ้านเรากินสปาเกตตี้ต้องแพ็คใหญ่ๆ แบบนี้ <laughs> ปกติเขาจะเห็นกันแพ็คเล็กๆ หมดเร็วมาก เพราะว่าเรากินสปาเกตตี้กันบ่อย
Don't forget me.
Hello Chloe, I won't forget you. We're making spaghetti.
Can I put them in?
โอ้ร้อนค่ะ เดี๋ยวมามิทำดีกว่า
I'm getting it ready.
โอเค
Oh,
I need a pasta spoon.
wait, I forgot.
<laughs> นะโอเคต้ม 8 นาท
I got one knife.
ี โอ้ย Chloe โอ้ย Don't do that to it. No, I don't wanna cut like that. นี่หนูมามิ chop เสร็จแล้ว เดี๋ยวหนู
No, I'm putting it into a pile.
โอเค วางสวยๆนะคะ เฮ้ย ดมดูไหมซอสหมามีทำซอสอะไรคะ หนูเห็นไว้ว่ามันเป็นซอสอะไร เห็นไหม
กุ้งซอส
กุ้งซอส ชิมไหม Do you wanna try?
Mama, do you like it? It's a triangle shape. A triangle.
เหมือนบ้านแบบอยู่ดีๆ ก็เสียงดังขึ้นมาจากที่เราทำเมนูไปเงียบๆ โอเคแป๊บนึงนะ
Cheese.
อยู่แย่งชีสหมามีเหรอ พาสต้าเราเดือดแล้วนะคะ ครบ 8 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเทน้ำออก แล้วเราจะเอาเส้นเนี่ยใส่เนยนิดนึงก่อนที่จะเทเข้าซอสนะคะ อบไอน้ำเลย โอเคได้ละ There we go. สลัดน้ำนิดนึงแล้วก็หั่นเนยใส่นิดนึง เกือบจะไปใส่ตรงนู้น โอเค เส้นนะคะ เดี๋ยวหาที่ ซ่อมนิดนึง โอเค คนให้เนยมัน
ทำไมต้องใส่เนย
ละลาย เนยเนี่ยมันจะเคลือบเส้นแล้วมันจะทำให้ซอสอะให้เส้นมันซึมซอสได้ดีกว่า นะคะ มันเหมือนซอสมันจะติดกับเส้นอะนะคะ
พี่ฟานจะใส่น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอก
ฟานใส่น้ำมันมะกอกเหรอใครให้ทำแบบนั้นวะ ใครให้แปลกมากอะ
ใช่ไหมพี่ฟานจะใส่น้ำมันมะกอก
ไม่ได้มาจากบ้านเรานะคะ ถ้าฟานใส่น้ำมันมะกอกเนี่ยมาจากที่ไหนก็ไม่รู้อะ
พี่ฟานไม่เคยใส่เนยเลยไม่เชื่อ
มันต้องเนยอ่ะเนยเนยตลอดป๊าป๊าใส่เนยตลอด <laughs> ไม่มีน้ำมันมะกอกนะคะ นอกจากจะทำพาสต้าสลัดพาสต้าสลัดก็พวกพาสต้าที่แบบมักกะโรนีเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาเคยทำแต่พวกอะไรนะ เพสโต้ซอสเพสโต้กับไอ้นี่เฉย
ใช่
ๆโอเค
โอเค ขออุ่นให้ร้อนขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ซอสเราปิดไฟไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะโรยพาสเล่นะคะ
ใส่
โอเค
ฮัลโหล
โอเคขอ เราได้เวลาชิมกันแล้วนะคะ หอมมากนะคะ แล้วก็โคลวี่ถือโอกาสเปิดการชิมไปแล้ว ดีมากเลยสำหรับเมนู Spicy Prawn Pasta นะ เพราะว่าตอนแรกที่เราบอกเนี่ยว่าอาจจะเป็นเมนูที่เด็กๆไม่ได้อยากจะกิน เพราะว่าเผ็ดนิดนึง แต่โคลวี่ยังลองเนาะ อร่อยไหมคะ Little bit เผ็ดนิดนึงใช่ไหมคะ โอเค แต่เดี๋ยวมามีจะกินนะ แต่หอมไหมล่ะ โคลวี่หอมไหม ผ่าน อร่อย ได้กลิ่นไวน์มากเลยค่ะ รสชาติไวน์ก็ออกมานะคะ แล้วก็มันมีความหวานของกุ้งด้วย ที่เราเอาทั้งตัวทั้ง หัวทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ข้างในซอสอะมันทำให้มีกลิ่นกุ้งแล้วก็หวานหวานด้วยค่ะ อร่อยมากเลย แล้วบวกกับตัวไส้กรอกอีกเนาะ กินกับไส้กรอก เดี๋ยวต้อง เชื่อสิ เดี๋ยวก็ต้องมีคนขโมยอยากจะกินกุ้งอะ
อยู่ที่ความคีปลุกของพี่เลยค่ะ
น่ากินมากเลย คืออยู่ที่บ้านก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ กินแล้วก็ ดูดนิ้วอะไร ใช่ไหม
รอแล้ว
อร่อยไหม
Yum, yum, yum.
Here, tissue. Oh, you don't need. My hand needs tissue. อร่อยมากเลยค่ะ
Yum.
กุ้งก็หวาน พาสต้าก็หอมนะคะ แล้วอีกอย่างคือเป็นเมนูที่ทำได้ภายใน 30 นาที เมื่อกี้ที่เห็นคือต้มน้ำอะไรรวมทำซอส มันง่ายมากนะคะ ไส้กรอกก็อร่อย อันนี้ต้องลองไปทำกันดูนะคะที่บ้าน เดี๋ยวเราจะ ทานกันต่อแล้วค่ะ เพราะว่าเต็มปากแล้วตอนนี้โคลป้อนด้วยนะคะ ขอปิดรายการเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันอาทิตย์หน้ากับ Homemade Story นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค ได้
Olive oil.